สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมนำตัวหัวว่านเพชรกลับนะครับ มาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ หัวว่านเพชรกลับ นี่ครับ ว่านเพชรกลับเนี่ยครับ คนโบราณนะครับ มักจะพก ทั้งหัวว่านแบบหัวว่านนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นต้นว่านนะครับ เป็นต้นปลูกเป็นต้นว่านแบบนี้เลย แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ปลูกเป็นต้นว่านแบบนี้ พกอ่า ปลูกไว้ที่บ้านเลย เชื่อกันว่านะครับ เพชรกลับเนี่ยสมชื่อก็คือ กลับจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ แล้วก็จะเด่นด้านกันคุณไสยกันของนะครับ คุ้มครองคุ้มภัยคงกระพันชาตรี เขาเชื่อกันว่านะครับ เนี่ยครับ ว่านหัวว่านแบบนี้ครับ นักเลงโบราณเนี่ยครับ เขาจะพกกัน ติดตัวนะครับ เด่นด้านมหาอุดคงพันชาตรีนะครับ แล้วก็ พระเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนนะครับ ก็จะพกเช่นกัน พกแบบนี้เลยครับ พกหัวว่านแบบนี้ครับ แบบสดๆแบบนี้ครับ หรือจะเอาไปตากแห้งก็ได้นะครับ มีสรรพคุณ เช่นกันหมดเลยนะครับ เด่นด้านกันของนะครับ ภูตผีปีศาจเนี่ยเด่นมากนะครับ กันของได้นะครับ แต่คนโบราณเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่านะครับ นำไปปลูกนะครับ ให้ท่องอิติปิโสถอยหลังนะครับ เพื่อรดน้ำต้นไม้รดต้นว่านเนี่ยครับ ส่วนถ้าเราพกแบบนี้นะครับ เราก็ท่อง นะนะโมพุทธายะได้นะครับสามจบนะครับ หรือท่องอิติปิโสถอยหลังก็ได้เช่นกันนะครับ สามารถพก ติดตัว ได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ผมมีแบ่งบูชานะครับ ผมมีแบ่งผมมีแบ่งขายใช้คำนี้ดีกว่า ผมมีแบ่งขายเนี่ยนะครับ หัวละ เนี่ยนะครับ หัวละห้าสิบบาทนะครับ สนใจทักมาได้ครับ ว่านเพชรกลับนะครับ